สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม จำได้บ่ครับ งวดที่แล้ว ที่ลูกศิษย์หลวงปู่หมุน เพิ่นฝันว่าช้างใหญ่เข้ามาในบ้านเพิ่นน่ะ แต่ว่าบ้านเลขที่เพิ่น 160 160 บัดนี้เพิ่นก็ซื้อทั้ง 160 แล้วก็ซื้อทั้ง 190 ครับ เพิ่นก็ถืกลอตเตอรี่สองใบ ก็ดีใจนำเพิ่นนะครับเด้อ แต่ว่างวดนี้ครับ เพิ่นฝันอีกครับ เพิ่นก็เลยมาเว้าสู่ฟัง ความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ ปกติบ่าวหน่องจะไปวัดหลวงปู่หมุน เพิ่นจั่งได้เว้าความฝันหรือเพิ่นได้เลข เพิ่นจั่งเว้าสู่ฟัง แต่มื้อนี้เพิ่นโทรมาบอกครับว่าเพิ่นฝัน บ่าวหน่องก็เลยบ่ได้ไปวัดหลวงปู่หมุน แล้วก็บ่ทันได้ไปเว้าความฝันเพิ่น ว่าสิไปถามเลขถามความฝันแหละ พอดีเพิ่นโทรมาก่อนครับ ก็ถือว่าเป็นโชคดีของบ่าวหน่องที่ได้พูดคุยกับเพิ่นก่อนนะครับเนาะ ก็เบิ่งไว้ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ เพิ่นฝันเห็นหลวงปู่หมุนครับ เพิ่นฝันเห็นหลวงปู่หมุน เพิ่นบอกว่า เพิ่นเห็นหลวงปู่หมุนยืนอยู่หน้าศาลา หน้าศาลาหม่องไอ้ไว้สรีระสังขารปู่น่ะ เพิ่นยืนอยู่หน้าบันได เพิ่นเห็นเพิ่นยังตกใจเลยเด้ เพิ่นเห็นเพิ่นยังตกใจเลยว่า คือจั่งมา ประมาณว่า คือจั่งได้ปู่ได้จั่งได้มายืนอยู่นี่ ประมาณนี้นะ พอบัดนี้เพิ่นก็เลยก้มลงไป เพิ่นก็เลยคลานลงไปกราบหลวงปู่ คลานลงไปกราบหลวงปู่ บัดนี้หลวงปู่ก็ยื่นกระดาษให้แผ่นหนึ่ง แต่ว่าปู่บ่ได้เว้าหยังเด้ ปู่ก็ยื่นกระดาษให้แผ่นหนึ่ง ปู่ก็ยิ้ม บัดนี้เพิ่นก็เลยเบิ่งในแผ่นกระดาษ มันก็มีตัวเลขอยู่หั่นสองหาง เพิ่นจำได้เลย จำได้แม่นแฮงว่าซั่น บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า ลองพิจารณาเบิ่งเด้อบ่าวหน่องเอ้ยว่าซั่น สิมักหรือบ่มักก็อยู่ที่ดุลพินิจ แต่ว่าเพิ่นเห็นแบบนี้ เพิ่นก็สิซื้อตามที่เพิ่นเห็น เพิ่นบอกว่าให้ลองพิจารณาเอา เพิ่นว่า บ่าวหน่องก็เลยว่าเห็นเป็นเลขตัวใดแน่ เพิ่นเห็นเป็นเลขสองหางครับ เพิ่นเห็นเป็นเลขสองหางต่อกันเลยเด้ ต่อกันเลย คันบ่าวหน่องว่าคันเป็นเลขสองหางมันบ่แม่นแล้ว มันเป็นเลขหกตัวเด้นะว่าซั่น มันเป็นเลขหกตัวเด้ ถ้าว่าเลขต่อกัน เพิ่นเห็นเด้อครับเด้อ เพิ่นเห็น 910 650 910 กับ 650 เห็นเลขต่อกันเลยเพิ่นว่า เพิ่นว่าแบบจำได้ขึ้นตาขึ้นใจแฮงว่าซั่น จนได้ลุกขึ้นมาเขียนไว้ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ บ่าวหน่องก็เลยว่า ก็ลองเบิ่ง เพื่อปู่เพิ่นมาให้โชค แล้วบัดนี้ก็จั่งใดอีกบ่บัดนี้ เพิ่นก็เลยว่าปู่ยื่นกระดาษให้ ก็เลยเห็นเป็นตัวเลข ก็เลยก้มกราบหลวงปู่ พอเงยหน้าขึ้นมา หลวงปู่ก็หายแล้วว่าซั่น บ่เห็นแล้วว่าซั่น เพิ่นก็เลยได้โทรมาเว้าสู่ฟัง ก็ลองเบิ่งครับเด้อ ลองคิดพิจารณาเบิ่ง เพิ่นบ่บอกชื่อเด้อ เพิ่นบอกแค่ว่า บ่าวหน่องก็เลยใส่ตัวแทนของเพิ่นว่า ศิษย์หลวงปู่หมุนนะครับเด้อ เพิ่นบ่บอกชื่อ บ่บอกชื่อเสียงเรียงนาม เพิ่นบอกแค่ว่า บ่าวหน่องก็สิให้ชื่อเพิ่นก็คือศิษย์หลวงปู่หมุนนะครับเนาะ ก็ถือว่าเฮาให้สิทธิของเพิ่น เพิ่นบ่อยากประสงค์ออกนาม แต่จั่งใดก็งวดนี้ก็บ่แน่คือกันเด้ครับ ลองเบิ่งนะครับเด้อ แต่ว่า 910 นี่ บ่าวหน่องติดใจคือ 910 เพราะว่าหยัง เลขมันออกไปแล้ว 90 แต่ว่าปู่คือจั่งมาเขียนเลขให้ 910 แต่ว่าเขียนทางหน้าเด้ เขียนทางหน้า แล้วก็จะมัน 650 ทางหลัง บัดนี้บ่าวหน่องก็เลยว่า ลองกดซื้อในกองสลากพลัสเบิ่ง หรือว่าในอิหยัง กองสลากที่เขาขายออนไลน์น่ะ ลองกดซื้อหกโตเบิ่ง เผื่อมันมี เผื่อมันมี บ่าวหน่องบอกนะ ให้กดซื้อเอาเบิ่ง เผื่อมี บ่แน่เด้ อาจสิถืกสามตัวหน้าก็ได้ หรืออาจสิถืกสามตัวท้ายก็ได้ หรืออาจสิถืกรางวัลที่ 1 รางวัลที่ 2 รางวัลที่ 3 ก็ได้ เผื่อมี บ่าวหน่องก็เลยว่าเดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิไปกดซื้อนำคือกัน สิไปซื้อติดไว้กันจักใบสองใบ ก็ลองเบิ่งครับเด้อ ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อ ศิษย์หลวงปู่หมุนครับ เพิ่นฝันเห็นหลวงปู่เขียนเลขให้ครับ ชัดเจน ชัดแจ๋ว หกโตเลยว่าซั่น อ้าว เพิ่นสิว่าเพิ่นเป็นคนบ้าเลขก็ซ่าง สิว่าเป็นคนคิดหลายก็ซ่าง ผู้ใดสิเว้าจั่งใดก็ซ่าง ลาวเว้าให้ผู้ใดฟังเขาก็ว่า บ่แม่นเจ้าคิดหลายบ่ บ่แม่นคิดนำเลขหลายบ่ ก็เลยว่า เพิ่นก็เลยว่าบ่ ก็แล้วแต่คนสิคิด โชคไผหมานมัน เพิ่นว่าจั่งซี้นะ โชคไผหมานมัน มันก็ให้แน่บ่ได้คือกันดอก กับเรื่องของแบบนี้ แม่นอยู่ครับ ของแบบนี้ให้แน่บ่ได้ อิหยังก็เกิดขึ้นได้เบิด ก็ลองเบิ่ง ลองคิดพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อ งวดวันที่ 16 เมษายน 67 ครับผม เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทาง เดี๋ยวบ่าวหน่องสิลองไปกดซื้อเบิ่ง คันมีหรือซื้อทัน เดี๋ยวบ่าวหน่องสิเอามาให้เบิ่ง คันบ่าวหน่องซื้อได้ 910 650 บ่าวหน่องก็เลยว่า 910 650 ก็ซื้อ 610 950 นำแน่ล่ะ ให้ซื้อนำแน่ ให้ซื้อแบบกลับหัวน่ะ จาก 910 ก็เป็น 610 650 ก็เป็น 950 ซื้อกลับหัวกัน ซื้ออย่างละชุดสองชุดก็พอ นะ ลองคิดพิจารณามันครับเด้อ งวดวันที่ 1 เม เอ้ย งวดวันที่ 16 เมษา 67 ครับผม แล้วก็แต่ว่าเลขอายุหลวงปู่ก็ 109 เนาะ เลขที่เกี่ยวกับหลวงปู่ อายุหลวงปู่ก็ 109 ปีเนาะ 86 พรรษาหรือ 89 พรรษาเนาะ บ่าวหน่องก็จำบ่ได้ แล้วก็ 1111 นี่เป็นเลข เป็นวันเกิดหลวงปู่หรือเปล่า วันที่ 11 อันนี้บ่แน่ใจ บ่าวหน่องก็หลงหน้าหลงหลังคือกัน เขียนไว้ก็ยังหลงอยู่ แต่จั่งใดก็บ่เป็นหยังครับ ก็ลองเบิ่ง ลองคิดพิจารณาเบิ่งดีๆ เนาะครับเนาะ ตัวเลขนี่สิมักหรือบ่มัก เดี๋ยวบ่าวหน่องสิลองไปกดอันซื้อในกองสลากเบิ่ง เผื่อมันยังเหลือ 910 650 กับ 610 950 เผื่อท่านเพิ่นได้อย่างละใบสองใบก็ยังดี แต่จั่งใดงวดนี้ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาเนาะครับเนาะ บ่าวหน่องก็เดี๋ยวหาตัวเลขมาฝากทุกคนคือเก่า บ่าวหน่องฝันแล้ว ฝันแปลกแฮง แล้วก็ฝันได้ตัวเลขตัวเดียว หางเดียว สามตัวหางเดียว เดี๋ยวบ่าวหน่องสิเว้าสู่ฟัง ฝันเห็นไผ ผู้ใดเขียนเลขให้ เดี๋ยวจั่งมาชมมาฟังกันเนาะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิเว้าสู่ฟัง งวดว่าหั้นบ่ฝันเลย อีหลี งวดว่าหั้นบ่ฝันเลย แปลกแฮง งวดบ่ฝัน แต่ว่ามางวดนี้ ฝันเร็วแฮง มันอยู่ที่จิตเฮาครับ มันอยู่ที่จิต มันอยู่ที่ความสงบของจิตใจเฮา คันจิตใจเฮาสงบ เฮาสิฝัน แต่คันจิตใจมื้อใดเฮามีเรื่องมีราวอิหยังจักสิ่งจักอย่าง มันเฮ็ดให้เฮาบ่ฝันครับ แต่ไหนคอยติดตามฝันบ่าวหน่องครับ งวดวันที่ 16 เมษา 67 ก็ขอทุกคนโชคดี สวัสดีครับ